ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีปิดโครงการสูงวัยหัวใจยังเวิร์กปีที่ 3 ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะและเพิ่มพูนโอกาสในการเรียนรู้ในการสร้างเทคโนโลยีให้ตอบสนองต่อทักษะการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุ และรวมไปถึงการสร้างสรรค์และผลิตชิ้นงานสื่อที่ผู้เข้าอบรมเองสามารถนำไปใช้ประโยชน์เป็นต้นแบบในการเรียนรู้ได้
ขอเรียนเชิญท่านดร.ธนกรศรีสุขใสหรือว่าพี่เล็กของเรานะครับผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ขึ้นกล่าวแสดงความยินดีครับ
เป็นโครงการที่บอกตรงๆเลยว่าผมรักมาก ชื่นชมมากประทับใจมาก เราเป็นผู้สูงอายุเกษียณแล้วอำนาจก็ไม่มีแล้ววันนี้ เพราะไม่ได้อยู่ในระบบราชการไม่อยู่ในภาคการเมือง แต่เราก็มีพลังอำนาจชนิดหนึ่ง พลังอำนาจที่ว่าคือพลังอำนาจในการทำคอนเทนต์ที่มันโดนไปสร้างช่องทางการสื่อสารมีคนตามเป็นล้าน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน
ในโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญท่านโชติกาอัครกิจโสภากุลครับรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมและเป็นผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
เทคโนโลยีดิจิทัลนั้นถ้าเรานำใช้ในทางที่ถูก ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราก็ รู้เท่าทันค่ะนำมาสร้างคุณภาพชีวิต สร้างรายได้และก็สร้างผลผลิตให้กับครอบครัวและประเทศชาติได้นะคะ
นำมือนะครับสัมผัสที่หน้าจอได้เลยครับ และนี่คือการมอบประกาศนียบัตรแบบดิจิทัลอย่างเป็นทางการในโครงการสูงวัยหัวใจยังเวิร์กปีที่ 3 นะครับซึ่งน้องๆนะครับในวันนี้จะได้รับเกียรติบัตรและทุนการศึกษาด้วยนะครับ
หนูได้เจอพี่ๆสูงวัยหลายท่านมาก แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ แล้วก็เปิดโลกหนูมากทำให้หนูรู้สึกว่าอยากทำงานกับพี่สูงวัยในอนาคตค่ะ
ขอบคุณทุกๆคนครับที่ ได้รับฟังแล้วก็ได้ แลกเปลี่ยนความรู้กันครับผมขอบคุณครับ
ก็อยากให้ทางโครงการสูงวัยหัวใจยังเวิร์กเติบโต และก้าวหน้าต่อไปก็ขอขอบคุณมากนะคะ
นอกจากพินัยกรรมเงินในกระเป๋าที่เราจะให้ลูกหลานแล้วอะค่ะ ตัวเราเองต้องมีพินัยกรรมชีวิตหรือ living will ที่ plan เอาไว้ก่อน เพื่อให้ลูกหลานแล้วก็ตัวเองเบาใจค่ะ
แก่อย่างมีคุณค่าชราอย่างมีศักดิ์ศรี สูงวัยอย่างจิตใจดี เทคโนโลยีนำพาขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ให้มันสุดฤทธิ์สู่ดังใจต้องการ We are young old young world หัวใจยังเติบรุ่นใหญ่ แต่ใจเกินร้อย มารวมทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวไปให้ทันร่วมทำตามฝันที่เคย วาดไว้แต่ก่อน
คนสูงวัยเนี่ยนะฮะอย่างหนึ่งสำคัญมากคืออย่าอยู่เฉย ต้องพยายามจุกจิกทำนู่นทำนี้ไปเรื่อยๆแต่ความคิดอะ อย่าไปเร็วและอย่าคิดเยอะ คิดเรื่องหนึ่งแล้วก็ทำนู่นทำนี่ทำอะไรไปมันก็จะมีความสุข
การที่เราได้มาทำงานกับผู้สูงวัยก็เหมือนเป็นการที่เราได้เรียนรู้ที่จะแก่ก่อนวัยนั่นเองว่าแบบเราจะเตรียมตัวแก่ยังไงอะไรแบบนี้ เราก็ได้ความรู้ด้วยแล้วก็ได้ให้ความรู้เขาด้วยก็คือได้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายใช่ครับ
ทำไปเถอะ ขอให้เริ่มทำ เมื่อทำได้แล้วคุณก็จะหยุดไม่อยู่ เราต้องการที่จะมอบบางอย่างกลับคืนไปให้กับสังคมให้กับทุกๆคน ขอบคุณทีมงานค่ะ
ตัวแทนที่เราคัดเลือกให้เป็นต้นแบบผู้สูงวัยเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลกได้เลยนะครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยและคนก็ได้ลุกขึ้นปลดปล่อยพลังความเป็นตัวของตัวเองตลอดชีวิตที่ผ่านมาบางทีเนี่ย60 ปียังค้นไม่พบเลยว่าตัวเองต้องการอะไรนะครับวันนี้ก็รู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่าบางคนเนี่ยอย่างที่เราได้ฟังเนี่ยมีโรคร้ายเต็มไปหมดเลยไม่อยากจะอยู่ไปแล้วครับแต่วันหนึ่งมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้เลยฉันจะต้องขึ้นมาจัดการกับชีวิตแล้วสื่อสารทำตัวให้มีคุณค่าเป็นประโยชน์กับสังคมนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ฟังแล้วขนลุกเลยนะครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับกองทุนก็จะนำไอ้สิ่งดีๆเหล่านี้นะครับเป็นต้นทุนในการทำโครงการต่อไปครับ